สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโลสุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต สามารถนำมาประกอบธุรกิจผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง เทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี การสร้างเสน่ห์ในชุมชน ผู้ฟังทุกท่านครับ คนที่มีเสน่ห์จะเป็นที่ชื่นชอบและชื่นชมครับ นักพูดที่มีเสน่ห์จะได้รับโอกาสและการสนับสนุนอยู่เสมอ การใช้ชีวิตในสังคมในชุมชน การเสริมสร้างเสน่ห์จึงเป็นการเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับ เรามาฟังเทคนิคการสร้างเสน่ห์อย่างง่ายๆดังต่อไปนี้ ทุกท่านครับ ผู้ที่มีเสน่ห์นั้นจะเป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มแย้มง่าย เราลงมาทบทวนแล้วก็ลงมาค้นคว้ารวมถึงนึกถึงตัวเราครับว่าเราเป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มแย้มง่ายหรือไม่ ต่อมาครับ การสร้างเสน่ห์ในชุมชนคือการแต่งกายสะอาดสุภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แม้ไม่ต้องเป็นนักพูด แต่หลักการดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิต การแต่งกายสะอาดและสุภาพเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอยู่แล้วครับ ต่อมาเทคนิคข้อถัดมานั่นก็คือทักทายคนผู้คนทั่วๆไปเนี่ยอย่างเป็นธรรมชาติ ใช้คำพูดได้เหมาะสม มีอารมณ์ขันนะครับ ขอย้ำว่าอารมณ์ขันไม่ใช่อารมณ์ที่ทะลึ่งตึงตังหรือสองแง่สองงามนะครับ อารมณ์ขันเป็นศิลปะที่ดี เป็นเสน่ห์ที่เยือกเย็นแล้วเฉียบขาดรวมถึงเฉียบคมครับ ต่อมาคือมองผู้คนและสิ่งของรอบตัวเป็นโอกาส สามารถหยิบยกขึ้นมาพูดจาได้อย่างมีศิลปะนะครับ เสน่ห์ต่อมาคือไม่แสดงอารมณ์โกรธโมโห ฉุนเฉียวในที่สาธารณะในทุกกรณี เทคนิคการสร้างเสน่ห์ต่อมาคือเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นผู้ให้ ชอบหยิบยื่น ไม่อวดรู้แต่มีองค์ความรู้ตลอดเวลา ตั้งใจฟังทุกครั้งอย่างมีความสุขเมื่อมีผู้อื่นพูด เป็นคนที่ให้เกียรติผู้คนครับ ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่ถากถางพร่ำบ่น ทุกการทักทายทุกการสอบถาม การพูดคุยการสนทนา มีพลังเสียงและน้ำเสียงที่อุดมไปด้วยมิตรไมตรี ทุกท่านครับ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่ต้องการจะสื่อกับทุกๆท่านว่า เทคนิคการสร้างเสน่ห์อย่างง่ายๆ สร้างเสน่ห์ในชุมชนในลักษณะแบบนี้ทำได้นะครับ ขออนุญาตทบทวนไล่เป็นหัวข้อดังต่อไปนี้เพื่อให้เกิดความง่ายต่อการจดจำ เทคนิคการสร้างเสน่ห์ข้อที่หนึ่งเป็นคนอารมณ์ดียิ้มแย้มง่าย ข้อที่สองแต่งกายสะอาดและสุภาพ ข้อที่สามทักทายคนอย่างเป็นธรรมชาติใช้คำพูดได้เหมาะสมมีอารมณ์ขัน ข้อที่สี่มองผู้คนและสิ่งของรอบตัวเป็นโอกาสหยิบยกขึ้นมาพูดจาได้อย่างมีศิลปะข้อที่ห้าไม่แสดงอารมณ์โกรธโมโหฉุนเฉียวในที่สาธารณะในทุกกรณีข้อที่หกมีน้ำใจเป็นผู้ให้ชอบหยิบยื่นข้อที่เจ็ดไม่อวดรู้แต่มีองค์ความรู้ตลอดเวลาตั้งใจฟังอย่างมีศิลปะข้อที่แปดให้เกียรติผู้คนไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ถากถางไม่พร่ำบ่นข้อที่เก้าทุกการทักทายทุกการสอบถามทุกการพูดคุยทุกการสนทนามีพลังเสียงและมีน้ำเสียงที่อุดมไปด้วยมิตรไมตรีทุกท่านครับเพียงเท่านี้เมื่อเราปรากฏตัวในชุมชนก็เป็นการสร้างเสน่ห์ได้อย่างมหัศจรรย์ดังคำกล่าวที่ว่าการพูดดีนั้นฝึกได้การพูดเป็นทำให้ชีวิตเปลี่ยนทุกคำพูดของเรานั้นมีพลังคนที่มีเสน่ห์นั้นได้เปรียบในการใช้ชีวิตในการประกอบธุรกิจดังนั้นทุกๆท่านครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่ ดับเบิลยู แอล ดี ซี สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมใครเจอเราเขาโชคดีครับ ดับเบิลยู แอล ดี ซี สถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชนขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ